นะครับผม เราจะมาเล่น เซฟ อ๋อ คือเอา อ๋อ ก็คือทำให้แมวน้ำเนี่ยรอดนะครับผม เป็นแมวน้ำของเรานะครับผม แล้วก็มีอยู่สามบท ที่ผมเคยเล่นนะครับผม ส่วนบทสี่ไม่เคยเล่นเพราะว่ามันยังไม่ออกตอนนั้นอะ มันดูฮังกี้มากเลยนะ มันชื่อบาก้า โอ้ บาก้าเหรอ ฉันต้องไปหาอาหารให้มันแล้วแหละ อุ้ย เพื่อบาก้า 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 มีอาหารตรงนี้อีกหนึ่ง เยี่ยม อาหารครบแล้ว โอเค บาก้า กิน โย่ บาก้า นอนลงต่อเลย เราก็คงต้องไปนอนแล้วเหมือนกันแหละ ทุกคนครับ มองเห็นอะไรไหม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นบทกอบลิน นี่จะเป็นกอบลินมานะครับผม เออ เออ มันรีบไป แล้วทำไมเสียงแมวน้ำมันเป็นแบบนั้นอะ ทุกคนว่าไหมทำไมเสียงแมวน้ำมันเป็นแบบนั้น วันต่อมา เออ นักจดที่แตก คำที่เขียน และฉัน มันขโมย แมวน้ำของฉันไป ฉันจะไม่ ยอมให้มันขโมยไปอีก แน่เลย แล้วก็บทที่สองนะครับ หรือว่าบทที่สองคือความสิ้นหวังหัวใจแตก บทที่สองผมอยากเรียกว่าบทกอบบินเนี่ย มันเปลี่ยนมาเป็นหัวใจแตกแล้วเหรอ ผมจำได้คือเราอะต้องไปเอาคน เราต้องเอาไป เราต้องเอาธงของกอบบินมา ให้ครบ อือ อืออือ อือเออ
อย่าเลิก
กูอย่าพูดสิ มันกำลังตั้งสมาธิในการเล่นเกมอยู่
โอ้เล่นเกมต้องใช้สมาธิด้วยเหรอ
อืมใช่ นี่คือเรื่องที่ปู่ยังไม่รู้ เพราะว่าถ้าไม่ใช้สมาธิมันก็จะไม่ผ่านด่าน
นะ
อืมใช่
แสดงว่าปู่โง่
ใช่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  อืมอืมอืม
วันเด็กเว้ยวันที่ 11 มกราเว้ย
อืมอืม วันที่11 มกราคม
ปู่จะได้เสียตังค์อีกแล้วเว้ย รับเงินเปีย ใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
เสียตังค่าอะไรวะ
เสียตังค่า KFC
เอ้ย เด็กก็ต้องเลี้ยงผู้ใหญ่พวกนี้
ไม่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 
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเด็กขี้เกียจเลี้ยง
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีตังค์
ใช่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 
เด็กหาตังค์ไม่เป็น
อืมใช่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 
วันหนึ่งเล่นแต่เกม
ใช่เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่ไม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 ่ใช่ โบสรรหาคำนี้มาจากไหนเนี่ยอันนั้นมันเรื่องหลอกปู มันเรื่องหลอกผู้ใหญ่
เรื่อง
ก็มันคือเรื่องหลอกผู้ใหญ่อ่ะ อือ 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 อุ้ยอะ
เออ
อุ้ยอะอุ้ย อันนี้คือผมเล่นคล่องแล้วนะ อ่ะ แล้วก็ไปตรงนั้นตุ่มตะตะตะตุ่มตะไอเวยอนอยู่ โอเคแล้วก็แม่ใจนะครับผมว่า ได้ขึ้นตรงนั้นใช่ไหม อือ อืออ่ะ สลิปเป no no สลิปเป no no สลิปเป no no เออเออ มาตรงนี้อีกแล้วนะครับผม เพื่อเป็นการ ไม่ให้เสียเวลาไปบทต่อไปเลยนะครับผม บทต่อมานะครับผม ไอตัวนี้นะครับมันจะพูดก่อน
Weary traveler,
ซึ่งพูด โคตรยาวอ่ะ
I sense a shadow upon your heart.
พูดแบบต้องรอ1 นาทีอ่ะ
Burdens that weigh upon your spirit. It is the duty of a wise old wizard to illuminate the path to solace.
แต่ว่ามันจะ พูดหักใจ เรานะครับผม น่าจะประมาณนั้นแหละ มันก็เลยเป็นบทสิ้นหวัง
Ah, a pet seer, you say? A most distressing circumstance indeed.
ไป
Worry not, my friend, for in the not-so-distant whispers of time, I glimpsed an orc near Pine Village carrying a creature much like your dear cherished companion.
มีว่า แก เกิดอี ตายแล้ว เอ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 โออีอะเบบะบะ
Ah,
จูจูดาดีโตจิโต
it is a name filled with the echoes of companionship.
อ้าวแล้ว รู้หรือเปล่านั่งมานี่รู้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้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 
ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ ไม่เกี่ยวด้วยนะไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นอกบ้านก็หลง
Determination, and every obstacle
แล้วเราก็จะวิ่งไป
unwavering spirit.
บทที่ สิ้นหวังหรือว่าบทความหวังอะ ลืมละ ผมเห็นเป็นบทสิ้นหวังอ่ะ หวังใหม่ที่ผม หวังใหม่ที่ผมเนี่ยว่ะ
ก็เลย
อืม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 
สร้างขาย โรงเรียน
เออ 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 ไปทางนู้นไป แล้วไหนบอกไปทางนู้นว่า อุ้ย เพลงยอดชื่น อุ้ย อ่ะ กู อือ เออ
สะพานเข้าวัดธรรมกาย
อ่ะ อื
สร้างสะพานเข้าไป
ออ่ะ อือ
ภาวนาที่
ปูอวยวัดเหรอ เอ๊ะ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  เอ๊ะอูอูอาแกอ่ะอ่ะ what the hell
ธรรมดาซะเมื่อไหร่
อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม Time alone when ready the day anyone I'm
ไม้แถวนี้ก็คนเต็ม
And away someday, the way and I and other. โอ้นั่นไงธง อืมอืมอืม อืม อืม อูลาลา อูลาลา อืม อูลาลา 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 เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ขอดูเรื่องชาวบ้านบ้าง มันกำลังดูใครอยู่ เดี๋ยวนะ ขอดูเรื่องชาวบ้านหน่อย Let's go อ๋อใช่ใช่ใช่ Let's go Let's go.
รถ
แล้วสรุปมันไปตรงไหนของมันอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะไปไหนอ่ะ
ปู ปูขึ้นหน้าจกกันหลังให้หน่อย
แม่งไปเรื่อยๆ หืม
ขึ้นหน้า
อ้าว
กระจกกัน
แล้วใครไปลงอ่ะ
แดดให้หน่อย
แล้วใครไปลงอ่ะ
ไม่รู้ว่า
เออ
มันลงเอง
เฮ้ยจะลงเองได้ไง
ก็มันลงเองนะ
จะพาที่นั่นล่วงแล้ว
เอ้ย ทุกคนครับผมรู้ว่า Roblox มันบั๊กอีกแล้วอ่ะ งั้นกลับมาตรงนี้ก่อน มันยังไม่บั๊ก แล้วทำไมตรงนั้นมันพักได้ล่ะ อือหือ กลายเป็น สิ้นหวังใหม่ที่พบเลย อูเออาเอ แล้วสรุปมันไปตรงไหนของมันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนอะปู่
นะ ไม่รู้ไปไหน
อะไรเยอะ
ไปไปเลย มาทำไมเนี่ย
เฮ้ย ตัวอะไร หมาเหรอ
แมว
อ๋อ แมว
อืม
ทุกคนผมเจอแมว แมวที่เหมือนหมา Welcome day and welcome day and welcome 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 day and welcome day and we welcome welcome day welcome welcome day welcome day and welcome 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 day welcome day โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปที่อันนี้ก่อนแหละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาน้องเปล่าฮะ
มาอะไรอ่ะ
เข้าไปนั่งนู้นก่อน เข้าไปในบ้านนู้น
เข้าไปในบ้าน
เออ
โอเคแล้วก็ทุกคนก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะ